สวัสดีค่ะคุณผู้ชมอากาศบ้านเรามาแล้วค่ะวันนี้อากาศบ้านเรามีช่องทางหางานมาแนะนำกันค่ะสำหรับใครตอนนี้กำลังมองหางานทำอยู่นะคะห้ามพลาดเด็ดขาดเดี๋ยวมาบอกข่าวดีนี้กันนะคะแต่ตอนนี้เช็คสภาพอากาศบ้านเรากันก่อนค่ะ ภาคเหนือมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลยหนองบัวลำพูหนองคาย ภาคกลางมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดราชบุรีกาญจนบุรีอุทัยธานีภาคตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่บริเวณจังหวัดนครนายกฉะเชิงเทราชลบุรีทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรภาคใต้มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีทะเลมีคลื่นต่ำกว่าหนึ่งเมตรห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ มาค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับใครที่กำลังมองหางานทำอยู่ตอนนี้นะคะมีข่าวดีมาบอกกันค่ะล่าสุดกรมการปกครองเปิดรับสมัครลูกจ้างเหมาบริการ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยสิบ อัตราทั่วประเทศค่ะเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นี่มาดูเลยเช็คคุณสมบัติกันก่อนว่าตรงหรือเปล่าเริ่มต้นเลยค่ะต้องมีสัญชาติไทยอายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีนับถึงวันสุดท้ายของวันรับสมัครคือวันที่ สิบห้า กันยายนนี้นะคะวุฒิการศึกษาไม่ต่ำกว่าปริญญาตรีหรือเทียบเท่าในทุกสาขาวิชามีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในตำบลนั้นไม่น้อยกว่า หก เดือนจนถึงวันสุดท้ายของการรับสมัคร สิบห้า กันยายนสมัครและสอบถามได้ที่ว่าการอำเภอภูมิลำเนาในตำบลของผู้ที่มีคุณสมบัติตั้งแต่วันนี้ถึง สิบห้า กันยายนนี้ค่ะนี่เช็คสภาพอากาศบ้านเราแล้วก็เลยนำงานดีๆมาให้เช็คกันด้วยนะคะหมดเวลาของอากาศบ้านเราแล้วนะคะพักกันสักครู่ติดตามตลาดข่าวกันต่อค่ะ